ซ้ำค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ช่องไนท์นาโนนะคะ แต่ไนท์ไม่อยู่ค่ะวันนี้ไนท์ไปเที่ยวทะเลค่ะ
ปล่อยมัน
เราเล่นค่ะไนท์อยู่นี่ ไนท์คือพี่ดูคือน้อง
อืม
คือโนนะคะนี่คือไนท์นะคะอย่าจำผิดนะคะ ถ้าจำผิดรีบเข้าไปดูเลยรีบเข้าไปดู200วันเลย
ร้องเพลงไหมคะ
อันนี้มาร้องเพลงกันเลยนะคะถ้าน้องๆอยากฟังเพลง แล้ว รีบตบมือดังๆก่อนเลยค่ะที่จะร้องเพลงเริ่มเลยนะคะมาร้องเพลงกัน
กินไปดิ
ตั้งแต่เช้าอะไร แต่นี่เท่าไรไม่ใจคิดเท่าไหร่ ไม่ใจนี่เท่าไหร่ โอ้ยในใจนี่เท่านั้น หายใจอยากคิด ตั้งใจเลยจิตใจ ให้มือนี่ใจเลยมันใจคิดดูสิคิดดูสิ ฮัลโหลที่ใจเลยแต่ก็แน่ใจคิดดูสิคิดดูสิ
ทำฉาก
พังแล้วหรือไม่พังดีใจ เกลือต่างคิดดูสิคิดดูสิ ตันเหลือใจ
ยืม
ตันเหลือใจคิดดูสิคิดดูสิ
ทำฉาก
แม่เนาะลองไทยอะมิมเจ้าลงใจอะลาลาในคิดในใจลาลาแต่ไม่ฉันก็ไม่แน่ใจ ว่าเธอจะไปไหนไกลเหลือว่าไปอะไร ในใจ ก็อยากจะรักแต่ฉันไม่ได้รักเธอในใจอยากจะรู้เธอ ยังไง แต่อยากให้ใครทำชีวิตเธอแรงใจ อยู่ในน้ำใจ ของเธอ Hello Hello ในเธอ แรงโนจิงเชอดีละ นางก็ไม่อยากละ Hello love you love you เธอในใจ
จบหรือยังคะ
จบแล้วค่ะ
อย่าลืมกดอะไรคะ
แต่
โนโนบอก
อย่าลืมกดติดตามนะคะใครไม่กดติดตามรีบไปกดติดตามนะคะ
คนอื่นว่าตบมือด้วย
ตบมือด้วยถ้าไม่ตบมือนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ตบมือให้
โอเค บ๊ายบาย